ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เราเชื่อว่าแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรม ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม จะนำคนตาบอดให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หน่วยงานในสังกัดมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ก่อตั้งโดยดอกเตอร์ประหยัดภูหนองโอง และได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนที่มีจิตกุศล ร่วมแบ่งปันน้ำใจเพื่อให้คนตาบอดมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น มีอาชีพ มีงานทำ สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้ ศูนย์แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อรองรับคนตาบอดที่มีความต้องการที่จะศึกษาหาความรู้ทางด้านการประกอบวิชาชีพ โดยมีหลักสูตรให้ผู้เรียนได้เลือกตามความถนัดของแต่ละบุคคล ได้แก่ การฝึกอบรมหลักสูตรนวดแผนไทยสำหรับคนตาบอด และทำหน้าที่จัดหาสถานที่ทำงานให้หลังจบการศึกษา และที่แห่งนี้ยังถูกใช้เป็นสถานที่ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาพนักงานนวดไทยในระดับที่หนึ่ง นอกจากนั้นยังเป็นสถานที่ฝึกอบรมทักษะการสร้างความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหว ตลอดจนทักษะการอ่าน เขียน อักษรเบรล และทักษะพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับคนตาบอดทางด้านศิลปะ วัฒนธรรม การสอนวิชาดนตรีสากลและพื้นเมืองให้กับคนตาบอด และเมื่อเขามีทักษะหรือความชำนาญแล้ว ก็สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ และยังทำหน้าที่ประสานความร่วมมือในการพัฒนาช่วยเหลือแก่ผู้พิการที่มีความบกพร่องทางการเห็น ในหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และเครือข่ายคนตาบอดในประเทศไทยอีกด้วย เราชาวธรรมิกชน ขอขอบพระคุณ ท่านผู้มีจิตอันเป็นกุศลทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วม สืบสานวัฒนธรรมแห่งการแบ่งปัน และสร้างโอกาสให้กับคนตาบอดในสังคมไทย อย่างยั่งยืนสืบไป